โอเคนะครับ ก็มีคำแนะนำนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้า World สองมาใหม่ๆนะครับผม พยายามนะครับฟาร์มเลเวล ฟาร์ม talent นะครับผม แล้วก็ ฟาร์มค่าเกราะและ accuracy นะครับ ให้ถึงด่านนี้ให้เร็วที่สุดนะครับผม แล้วก็มาฟาร์มที่ตัวนี้นะครับผม เพราะว่าตัวนี้นั้นเก็บเวลง่ายนะครับผม เพราะมันมีแต่แค่แถวเดียวนะครับ แล้วก็เวลาฟาร์มอะฮะ มันจะอ้างอิงถึงการเดินด้วยนะ แล้วแบบว่ามันทำให้แบบฟาร์มได้ง่ายมากนะครับ ผมเคยจับแบบว่าให้มันแบบไม่มี damage นะครับ ตัวนี้นะครับสี่แสนห้า สี่แสนห้าเลยนะครับผม ก็ทำให้มันไม่มี damage นะฮะ แล้วก็ตีเนี่ยครับ ปกติสี่แสนห้า เยอะมากๆเลยนะ ก็ พยายาม ให้ไวนะครับผม โอเคก็ แต่คงจะยากเหมือนกันครับ เพราะว่าผมนี่ก็ใช้เวลาประมาณสักสองเดือนนะ แต่ทำคลิปมานะ ประมาณสองเดือนเลยนะ โอเค ก็ผมมีกุญแจอยู่นะครับ ผมสามอันก็ได้มาจาก การส่งจดหมายนะครับผม นี่ผมส่งจดหมายทุกวันนะฮะ มันก็จะมีไอ้นี่ให้นะ มีกุญแจให้ โอเค หรือไม่ก็จะไปเล่น ไปเล่นอันนี้นะครับผม โคลอสเซียมนะ จากด่าน Mimic นะครับผม มันก็จะ drop ให้เหมือนกัน โอเค ก็เดี๋ยวเราไปตะลุยบอสกันเลยนะครับผม ตรวจดูนะครับ talent โอเค talent ปรับเป็นสายโจมตีเรียบร้อย การ์ด โอเค การ์ด ปรับเป็นสายนี้เรียบร้อยนะครับ ไปลุยกันเลยครับผม ตีบอสกันครับ โอเค แล้วผมก็ไปส่องการตีบอสมาแล้วนะครับผม ก็คือให้เราตีจากด้านล่างตรงนี้นะครับผม อ่า ใช้หมีตบนะครับ ใช้ขวานปานะ โอเค เสร็จแล้ว ถ้ามันแข็งแล้วนะครับผม ก็จะมาฝั่งนี้นะ โอเค ตามผมนะฮะ ยืน ยืนจุดเดียวกันนะฮะ โอเค แล้วก็ตบด้วยหมีนะครับ รอมันลงมานะ โอเค โอ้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 ยี่สิบหน่วยแล้วไม่ ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ โอเค สักครู่นะฮะ ตบ เออ โอเค แขน แขนนี่แล้วนะฮะ เสร็จแล้วครับ เรา เราก็จะมาตีข้างนี้กันนะครับผม ตีข้างนี้นะ ใส่หนึ่ง combo นะครับผม แล้วก็ลงมานะครับ เพราะว่ามัน มันจะตีเรา โอเค แล้วพอ skill เรา cooldown เสร็จเราก็ตีอีกชุดหนึ่งนะครับ โอเค พอมันแข็งนะครับ ลงมาอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ก็มาทำฝั่งนี้เหมือนกันนะครับผม ฝั่งนี้นะครับ โอเค รอหนึ่ง combo นะ โอเค แล้วเราก็ไปตีใหม่นะครับ โอเค ต่อมานะครับผม ฝั่งนี้นะครับ ทำเหมือนกับมือด้านล่างนะครับผม ใช้หมีตบนะฮะ แล้วก็ปาขวานเอา โอ้ มันง่าย ง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้ รู้งี้ ปาเอ้ย อุ้ย ติดมิดด้วย เฮ้ย แต่เรา อืม ตั้งแต่เราตีมาเราไม่ติดมิดเลยนะ แสดงว่าก็ค่า accuracy เราถูกพอนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ เราสามารถเดินข้ามมาที่ตรงนี้ได้เลยนะ โอเค ให้เราเดินข้ามมา ให้เราให้เรามามาตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่ครับรอมันทุบนะโอเคพอทุบเสร็จแล้วมันก็จะกลับนะให้เราฟาดเป็นหนึ่ง combo ครับผม โอ๊ยอุ้ยร้อยร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบ โอเคจะเรียบร้อยแล้วครับผม ก็พยายามอย่าโดนนะครับผมโอ้โหร้อยร้อยเจ็ดสิบนะ โอเคตีหัวมันครับตีหัวมัน ตีหัวมันเลยฮะกด auto เลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับเราเอาและเอาเลือดแรกได้เลยนะครับผมเพราะว่า มันตีทีละยี่สิบแต่ถ้าเกาะเกาะไม่เท่าผมนะ เกาะผมเท่าไหร่เกาะผมสองร้อยสองนะครับถ้าเกาะประมาณสัก ร้อยหก ร้อยหกร้อยเจ็ดก็น่าจะโดนหนักอยู่นะครับผมต้องระวังนะ โอเคก็พยายามอย่าโดนพวกมือมันตีนะครับผมเพราะว่ามือมันตีหนักนะครับ โอเค โอเค สู้มันเพื่อนอีกทีนึงสวยครับผมตายแล้วครับ เรียบร้อย อุ๊ยได้อะไรด้วยได้อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ เออเหมือนเป็นอ๋อ monster drop ธรรมดานะครับโอเคแล้วก็เราได้อันนี้ใหม่มาด้วย อันนี้เป็น Star Talent Reset Point อู้เราได้สูตรครับ Reset Star Talent แล้วนะครับผมนี่นะเราได้สูตรเอ้ยเราได้ Reset ตรงนี้แล้วนะโอเค โอ้ดีมากครับเราก็จะได้แบบว่ามา reset ตรงนี้นะครับที่แบบว่าผมอัพมั่วนะครับผม โอเคก็อย่าไปอัพตามนะครับผม ไปกดกดใช้เลยนะโอเค new item แล้วก็เราได้อะไรเพิ่มเลยเราไม่ได้อะไรเลยนะนี่นี่นี่เราได้อันนี้นะครับผม นี่ไปด่านต่อไปนะครับผม อุ้ยคอนเทนต์คอนเทนต์อีกเพียบนะฮะโหอัด แบบว่าจบคลิปนี้ละอัดคลิปต่อไปเลยดีไหมเนี่ย โอ้ โอเคนะครับเยี่ยมเลยนะครับ ของที่ได้นะก็เป็นยา ยาแดง ยาเขียวแล้วก็ได้มีดพายได้อาหารมา แล้วก็ได้ชิ้นเนื้อมันมาสามชิ้น ได้แค่นี้เหรอ โอ้โหแล้วก็ได้อันนี้นะ โอ้โหแค่นี้จริงอ่ะ โอ้โห เอาไปสักสองรอบแล้วกันนะครับผมผมห้าวพอฮะ โอเคครับผมขออีกสักสักสักครู่นะ ขออีกสักรอบสองรอบนะครับผมถือว่าผมขอ ฟันไม่โดนฮะแสดงว่ามันอยู่สูงโอเคย้ายฝั่งย้ายฝั่งย้ายฝั่ง ก็คือสูตรนี้นะครับผมมันจะไม่โดนมือตีเลยนะครับผมไม่โดนมือตีเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แล้วก็จะทำให้แบบว่าคุณ save เลือดเพื่อไปตบกับหัวมันได้นะครับผม โอ้อันนี้อันนี้ไฟไฟให้หลบนะฮะ ถึง damage มันจะไม่ค่อยมีก็เถอะ โอ้ skill หนึ่งเราไม่ถึงนะฮะโอเคถ้าเรารอหมีกับรอขวาไปนะเราไม่ต้องรีบนะครับผมเราเน้น หลบฮะขอขอหลบสักครู่ฮะเราเน้นไปที่ ไอ้นี่นะแบบว่า เวลานะเราเวลาไปสู้มันนะ โอเค โอเค เอ้า โอเคครับ เกือบ เกือบนะครับผม เมื่อกี้ไอ้มือเมื่อกี้มันเกือบตีนะฮะ ไม่รู้ว่าเสียเลือดเท่าไหร่ครับ แต่ผมก็ไม่อยากเสี่ยงนะ โอเค เราหลบ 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 อีกทีนึงดิ เออ มือแข็งแล้วนะ เออ ไม่ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะฮะผม โอเค ตบ ตบมัน โอเค ตบมันละ ให้ตอนทุบนะครับ เราสามารถหลบริมได้นะฮะ อืม ฟันก่อน โอเคนะครับผม หัวเปิดแล้วนะ โห ต้องเปิดเพลงเล้าซะหน่อยนะฮะ โอเค ตบมันเลย ตบมัน ตบมันเลย เออ ตบมัน อือหือนะ เออ ตบมัน ตบมัน ตบมันลูก ตบมัน โอ้ เป็นแค่ช้างจะสู้อะไรแล้ว เออ เป็นมนุษย์ มนุษย์คือจุดสูงสุดอยู่แล้ว ตบมัน อ้าว มานาหมด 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 เอ้ย ไม่ได้เจ๋งที่คิดนี่หว่า โอ้ เรียบร้อยนะครับผม เราชนะรอบมันรอบที่สองแล้วนะ ดรอปอะไร โอ้โห ดรอปของอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เรามีอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวก็คงขอตัดไปเลย ไม่ก็ เออเร่งคลิปให้แล้วกันนะครับผม ไป แสนหนึ่ง อีกสี่หมื่น ตีอีกทีหนึ่งตีอีกทีเอ้ยสวยได้อะไรได้อะไรได้การ์ดไหม โอ้ยังยังไม่ได้การ์ดนะครับผมไอ้ที่ผมอยากได้ที่สุดเลยนะก็คือการ์ดนะครับ ก็คือจะได้เอามาดูนะครับว่ามันต้องการเท่าไหร่แบบว่า damage หรือว่า accuracy อะไรอย่างนี้นะ จะได้เหมือนกับไอตัวบอส บอสด่านแรกนะครับผมนี่ที่มันบอกนะ เกาะที่แบบว่าไม่สามารถโดนได้เลยนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน นะ แล้วก็ accuracy ต้องการ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หน่วยนะครับผมถึงจะตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ไม่ได้นะครับผม โอ้เสียดายมาก อืม ก็เป็นเพราะว่าที่ผมไม่ได้ใส่แบบว่าการ์ด drop ด้วยนะครับผม โอเค อืม น่าจะใส่การ์ด drop นะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เราก็ได้ประมาณนี้นะ ไปกลับบ้านกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปตะลุย World สามกันแบบว่าลองเชิงกันดูนะครับผม ไป โอเค เก็บของก่อนเลย โอ้เอานี่ออกมานะเพื่อน มามะ เจ้านกน้อยอยากได้เหรอ ว้าว Squawk Squawk <laughs> Its birds are excited to rebuild the tar portal to World three. Kawow! <laughs> The bird await to return to Town Portal Tower to World three. Look very cool. Their max blue hat as staff. อ๋อโอเค Bird look very happy itself after successfully restoring the portal. โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม เราสามารถไปที่ World สามได้แล้วนะครับ โอ้ my god โอ้โห เล่นมาตั้งนานนะครับผมกว่าจะได้ เดี๋ยวเราไปทัวร์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเอาตังค์ไปด้วยนะครับ เพราะว่าที่นู่น ต้องมีการซื้อกล่องใหม่อย่างแน่นอน โอเค ไปลุยกันเลยนะฮะ โอ้ Random Event Snack โอเค งั้น งั้นอย่าจะเพิ่งคุยนะครับผม เดี๋ยวไปทำอีเวนต์แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม ผมกลับมาแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่ไปตะลุย ไอ้นี่มานะ ไปตะลุยแบบทำ dungeon มานะครับผม ก็ได้ไอ้นี่มานะ นี่ได้ golden golden fruit แบบ random มานะฮะ โอเค แล้วก็สุ่มได้นี้มานะ โอเค เดี๋ยวเก็บเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้นะ รู้สึกว่าจะได้นี้มานะครับผม จากการไปคุยกับไอ้เจ้านกนะครับผม เมื่อกี้มา โอ้ Shaman เวลหกสิบแปดเองก็มาได้แล้ว โอ้น่าจะเป็นแบบอุ้ยตัวแรกเลยด้วย โอ้เขารีบดันกันจังอ่ะ ขอดูก่อนนะฮะผม เออเกาะก็ไม่ค่อยมีนะฮะ เอ้ยทำไมสู้ได้วะ อืมเนาะช่างมันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เรามาที่ร้านค้าก่อนเลยนะครับผม โอเค ร้านค้านี้ได้อะไร Mountain Bread โอเค ขนมปัง ฟื้นฟู เอช พี เก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ Yeti Ham ฟื้นฟู เอช พี พันสาม อันนี้ชีสชีสชีสพันเก้านี่หัวกะโหลกอะไรอะ Wax Warship Skill นะ อ๋อ Warship สำหรับ Warship นะครับ ก็คือของไอ้นี่สามเลยนะ นี่ครับ และนี่ก็เป็นอีกอันหนึงนะครับผม Armor Upgrade Stone นะครับผมที่ผมต้องการต้องการจะซื้อนะครับผมก็คือไอ้พวกนี้นั่นเองนะฮะ โอเค ก็ขออนุญาตซื้อไปก่อนเลยนะ โอ้ ตังค์หมดเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ขวดน้ำยา โอเค นี่กระเป๋าใหม่ กระเป๋าใหม่นะครับผม ระดับ เก้าสิบสอง เหรียญฟ้า เออ เก้าสิบสอง เหรียญฟ้า แต่เพิ่ม หนึ่ง inventory slot อย่างนั้นเหรอ ถามจริงเพื่อน โอ้โห นี่บวกหกสล็อต นี่บวกหกสล็อต อันนี้ยังจะคุ้มกว่าอีก โอ้โห ดูดิ ดูดูดูอันนี้ยังจะคุ้มกว่าอีก นี่ห้าสิบห้าเหรียญทอง อันนี้เจ็ดสิบสี่เหรียญทอง อันนี้หนึ่งเหรียญฟ้า หนึ่งเหรียญฟ้า สองเหรียญฟ้า สี่เหรียญฟ้า รวมกันแล้วประมาณเท่าไหร่ แปดเหรียญฟ้านี่เอาอยู่หมดทุกกล่องเลยนะเนี่ย โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย แพงจังอ่ะ Damage Clock Hold down this clock to turn refund Contact Contraction อ๋อ อันนี้เป็น อันนี้นะ อันนี้ Bottle World Town Teleport เฮ้ยทำไมแพงจังอ่ะ Buy this one and hold down to it from allow for free teleport in between world town without consuming a teleport from town to town free อ๋อ อันนี้ก็คือแบบเมื่อซื้อแล้วนะครับ ก็คือแบบว่า ใช้แล้วก็แบบว่า ใช้ได้แบบอะไรอ่ะ มันก็ teleport ฟรีนะครับผม แล้วก็ชาร์จฟรีด้วย อันนี้ hold down to this item completely reset your spent anvil point for this character อ๋ออันนี้ก็เป็น anvil reset point นะครับผม แต่ผมจะไม่ซื้อนะอ้าวตังค์หมดแล้วฮะ ตังค์ตังค์หมดเกลี้ยงเลย โอเค โอเคครับผม ผมก็มาเปลี่ยนเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้เกมนี้คนเล่นเยอะมากนะครับผม แทบจะไม่มีเซิร์ฟไหนแบบว่าสีเขียวเลยนะ หาเจอน้อยมากเลย โอเค ผมก็ปลดล็อกมาได้ถึงขนาดนี้แล้วนะฮะ โอเค เป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลยเพื่อน โอเคไหนนะ ขอทัวร์หน่อยสิ อันนี้เป็น quest ใหม่ เอ่อ quest defeat for Frost Flake pass to the ship and collect their shape โอเค ก็ถ้าผ่าน ถ้าผ่านไอ้แกะไปนะ ถ้าเราชนะไอ้แกะ มันก็จะพาไปอีกด่านหนึ่ง แล้วก็เก็บชิ้นส่วนมาให้ไอ้นี่นะฮะ เราก็จะปลดล็อก quest มาให้ Reach wave สิบ at the Goblin Warship อันนี้จะเป็น Warship Totem โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเล่น Warship นะ ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้ทีหลัง มามาด้านขวานะฮะ มีของเล่นนี่ อันนี้ อันนี้ของเล่น อีกของเล่นหนึ่งอ๋อคุยคุยคุย quest ก่อนนะ อ่า Hawking Dust เหรอ Turn to redox combustion in the collect mushroom cap and copper until you have twenty-four how to full full โอ้โอเค consume power output construction อือฮึ next combustion cycle สิบนาที อืม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่เปิดแล้วได้ achievement ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ quest ด้วยนะครับผม โอเค Pretty quickly mode โอเค why we want let's start trapping. Go the wood map over the left and talk to the Lord of the Hunt. He will explain trapping better than I ever could. Go to the map to the left and learn about the trapping skill. โอเค เราตอนนี้เราไม่สนใจนะครับผม ไว้ไว้ไว้ค่อยมาทำโอเค เดี๋ยวมาดู achievement โอ้ ทรี ดี print นะครับ ไม่เป็นไร ไหนไหนไหน achievement มันน่าจะเป็น achievement ของ World สามนะ ไม่น่าใช่ achievement ของ World สอง โอเค ใช่ด้วยนะครับผม มันไม่ใช่ achievement ของ World สองนะ นี่แต่เราได้นี้มา อาร์ เอ็น จี item unlock defeat ไอช้างนะครับผม แล้วก็เราก็จะได้ reward มาเป็น อาร์ เอ็น จี item unlock โอเค เดี๋ยวผมต้องไปปลดล็อกไอ้นี้ก่อนนะ แต่ว่า defense นะครับผม defense ของผมยังไม่มากพอนะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนี่ผมมีไอ้นี่อยู่ นี่นะครับ ผม ผมมีแผนอยู่นะครับ ที่จะอัปเกรดนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นขั้นสามนะครับผม ก็คือตรงนี้นะ นี่ Anvil Trap สามนะครับผม เพื่อจะปลดล็อกขั้นถัดไปนะ โอเค ก็มันต้องการ Platinum Bar สองพัน หนอนแดง สองพัน Fruit Fly สองพัน High Steak พันห้า ซึ่งผมมีครบหมดแล้วนะครับผม ยกเว้น ยกเว้นไอ้นี่นะครับผม Platinum Bar นะ ยกเว้นอันนี้อันเดียวนะครับผม โอเค หนอนแดงผมมี สองพันหนึ่ง โอเค Fruit Fly ผมมี สามพันแปดร้อย แล้วก็ High Steak High Steak นี่ผมมี ห้าหมื่นแปดพัน นะครับผม ก็ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันฟาร์มเลเวลดีไงครับผม แล้วแบบว่าผมไม่ต้องมายุ่งยากกับพวกการ์ดหรือว่าพวกชุดเกราะนะครับผม defense มันพอดีนะ ก็เลยแบบว่าตี ตี high stake ได้ โอเค แล้วก็ potato นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ เหมือนกันฮะผม มีเป็นแสน โอเค เพราะงั้น เพราะงั้นทำไงดีล่ะ เออ map นี้มันเปลี่ยนคลาสขั้นต่อไปด้วยไหมอ่ะใช่ปะ ก็จำไม่ค่อยจะได้ โอเค เพราะนั้นค่า accuracy เรายังไม่เอานะครับผม เพราะว่ามันเยอะเกินไปละ อืม เราต้องไปเน้นเกี่ยวกับเกราะก่อนดีกว่านะ โอเค ผมว่าผมก็น่าจะเพียงพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเล่นอีก นี่นะครับผม อีกหกเจ็ดตัวที่เหลือนะครับผม ก็จะขอไม่เล่นแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะกินเวลายาวนานมาก แล้วก็คลิปนี้ก็จะได้แบบว่าแบบว่าลงชื่อคลิปถูกนะครับ ว่าแบบว่ามาตีบอสนั่นแล้วก็มาทัวร์ World สามอีกสักนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ ก็จะได้จบคลิปแบบสวยๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ